نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وبعد باب في نفقات الزوجة บทที่ว่าด้วยกับเรื่อง ค่าเลี้ยงดู ภรรยานะครับ คำว่าค่าเลี้ยงดูในที่นี้ก็คือ การที่เราจะต้องให้ ค่าใช้จ่าย ที่พอเพียงกับผู้ที่เป็น ภรรยานะ ในเรื่องของ อาหารการกินในเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์ ในเรื่องของที่อยู่อาศัย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เป็น สิ่งที่มันเกี่ยวพันต่อเนื่องกับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า ลิยุนฟิกซูซะอะติมมินซะอะติฮ์ ซูเราะห์ตะลากครับอายะที่เจ็ดเพราะว่า แต่ผู้ที่มีความมั่งมี จง ให้ค่าเลี้ยงดู ตามความ กว้างขวางของเขานะครับ ก็คือตามความมั่งมีของเขา แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสอีกว่า วะละฮุนนะมิสลุลลซีอะลัยฮินนะบิลมะอรูฟ แต่สำหรับนางนั้น ก็จะ ได้ในสิ่งที่ แล้วสำหรับนางนั้นก็จะได้สิทธิ์นะ เช่นที่นางนั้นมีหน้าที่ แต่โดยดี ซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะที่สองร้อยยี่สิบแปด และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าวะละฮุนนะ อะลัยกุมริซกุฮุนนะวะกิสวะตุฮุนนะบิลมะอรูฟ แต่พวกนาง มีสิทธิ์เหนือตัวพวกเจ้านะ ที่พวกเจ้าจะต้องให้ ริสกีปัจจัยยังชีพแก่พวกนาง แล้วก็เสื้อผ้าอาภรณ์แก่พวกนาง แต่โดยดี บันทึกโดยท่านอิหม่าม มุสลิมอบูดาวูด ชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์นะกล่าวว่า รอฮิมะฮุลลอฮ์นะกล่าวว่า และที่เข้าข่าย อายะที่ว่าวะละฮุนนะมิสลุลลซี อะลัยฮินนะบิลมะอรูฟ แต่พวกนางมีสิทธิ์เช่นที่พวกนางนั้นมีหน้าที่ แต่โดยดี นั้น เข้าข่ายทุกสิทธิ สำหรับผู้หญิง เหมือนกับที่นางนั้นมีหน้าที่ ส่วนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับธรรมเนียม ที่ผู้คนเขายึดถือปฏิบัติกัน หรือ ธรรมเนียมที่คนส่วนมากเขาปฏิบัติกันเช่นนั้นนะ ดังนั้น จึงจะต้องกำหนดให้กับ ผู้หญิงที่ มี ฐานะนะ ที่อยู่ใต้พัญญาใต้ใต้การดูแลของผู้ชาย ที่มีฐานะ ตามปริมาณ ความเหมาะสมให้สมกับสถานะของนาง ทั้งในเรื่องของอาหารการกิน ที่อยู่อาศัยนะครับ หรือเสื้อผ้าอาภรณ์ ให้เธอได้ มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้สมกับ ฐานะของผู้หญิงที่ มีความร่ำรวยมั่งมี ทุกอย่างนั้นให้มันสมกับสถานะของนาง ตั้งแต่ ที่นอนหมอนมุ้งเครื่องเฟอร์นิเจอร์นะครับ เครื่องตกแต่งบ้าน ส่วน ผู้หญิงที่มีฐานะยากจนแล้วก็อยู่ภายใต้สามีที่มีความ ฐานะยากจน ก็ จะได้ เรื่องของค่าเลี้ยงดูนะ ตามสภาพของผู้ที่เป็นสามีนะ ทั้งเรื่องของอาหารการกินเสื้อผ้าอาภรณ์ ที่นอนหมอนมุ้งที่หลับที่นอนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ นางก็จะได้ตามสถานะของนาง หรือคนที่ฐานะปานกลางผู้หญิงที่ ฐานะปานกลางมาแต่งงานกับผู้ชายที่มีฐานะปานกลาง ก็เช่นเดียวกันนะครับ ويفرض للمتوسطة مع المتوسط والغنية تحت الفقير والفقيرة تحت الغني ما بين الحد الأعلى. แต่ถ้าหากว่า ผู้ ผู้หญิงที่มีฐานะปานกลางนะ อยู่ภายใต้ สามีที่มีฐานะปานกลาง ก็ให้ กำหนดค่าเลี้ยงดูให้เหมาะเหมาะสมกับฐานะหรือว่าผู้หญิงถ้าในกรณีที่ผู้หญิงที่มีฐานะร่ำรวย เกิดมาแต่งงานกับผู้ชายที่มีฐานะยากจน หรือ ผู้หญิงที่มีฐานะยากจนไปแต่งงานกับผู้ชายผู้ชายที่มีฐานะร่ำรวย ก็ให้ดูอะไรครับ ปริมาณที่มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง ระหว่าง คนร่ำรวยกับคนยากจน อันนี้คือ สิ่งที่บรรดานักวิชาการได้ระบุเอาไว้นะครับในตำรับตำราของพวกเขา แล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่เป็น สามีอีกเช่นกันที่จะต้อง จ่ายค่าเลี้ยงดูในเรื่องของ การทำความสะอาดร่างกาย ของผู้เป็นภรรยาตั้งแต่เรื่องของ เอ่อ น้ำมันนะ บำรุงผิว เรื่องของ ซิดเรื่องของ ใบพุทราในเรื่องของ สบู่เรื่องของน้ำดื่ม น้ำทำความสะอาดนะ วะมาซุกิรฮุวะมาอิซา กานะติซาวญะฟีอิสมะติฮ์นะที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานั้นน่ะในกรณีที่ถ้า ภรรยานั้นยัง อยู่ภายใต้ การดูแลของผู้ชาย แต่ในกรณีที่ถ้าเขา หย่านางแล้ว และนางยังอยู่ในช่วงของอิดดะห์อยู่ แล้วการหย่านั้นก็เป็นการตลากรอญอี ตลากที่ยังมีโอกาสคืนดี เมื่อนั้นเนี่ยค่าเลี้ยงดูก็ยัง จำเป็นสำหรับผู้ที่เป็นสามีเพราะว่านางนั้นยังอยู่ในช่วงของ อิดดะห์ก็ยังถือว่าเป็นภรรยาอยู่นะ เพราะว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าวะบุอูละตุฮุนนะอะฮักกุ บิรัดดิฮินนะฟีซาลิก และ บรรดาสามีของนางนั้นมีสิทธิ์ ที่นางจะกลับไปคืนดีด้วย สุเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะที่ สองร้อยยี่สิบแปด แต่สำหรับในกรณีที่ผู้หญิงที่ ถูกหย่านะ แล้วเป็นการหย่าที่ ขาดไปแล้ว ขาดไปเลย เป็นไบนูนะกุบรอก็คือหมดสิทธิ์ ขาดชนิดที่หมดสิทธิ์ที่จะ กลับมาคืนดีกันนะ หรือว่าเป็นไบนูนะซุกรอนะ ก็คือการปล่อยให้ หมดอิดดะห์นะโดยที่ยังไม่ยอมที่จะคืนดี ในกรณีนี้เนี่ยนางก็ไม่มีสิทธิ์ในค่าเลี้ยงดู แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ใน ที่อยู่อาศัย เพราะว่ามีหะดีษอยู่ในซอฮีฮัยนี่ ซอฮีฮ์ทั้งสองเล่มนะก็คือซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามบุคอรีแล้วก็ ท่านอิหม่ามมุสลิมนะจากหะดีษของฟาติมะห์บินติกอยส์นะ ว่า สามีของนางนั้นได้หย่ากับนางชนิดที่ขาดนะครับ แล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวกับนางว่า ลานะฟะกอตะละกะ ลา นะฟะกอตะละกีวะลาซุกนา เธอไม่มีสิทธิ์ในค่าเลี้ยงดูแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยนะ ท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์นะกล่าวว่า อัลมุตัลละกะตุอัลบาอินุลานะฟะกะตะละฮาวะลาซุกนา ผู้หญิงที่ ถูกหย่า ไบนูนะ ถูกหย่าขาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนางไม่มีสิทธิ์ในค่าเลี้ยงดู แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ในที่อยู่อาศัย ตามสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถูกต้อง แล้วก็สอดคล้องกับคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็สอดคล้องกับหลักการกิยาสหลักการเทียบเคียง แล้วก็เป็นนี่คือมัซฮับของ เอ่อบรรดาฟุกฮะ ที่ เป็น ฟุกฮะเป็นผู้รู้สายของพวกหะดีษ อินตะฮา ยกเว้นในกรณีที่ ผู้หญิงที่ หย่าขาดแล้วนั้นตั้งครรภ์ ในกรณีนี้เนี่ยเธอก็ยังมีสิทธิ์ในเรื่องของค่าเลี้ยงดูอยู่ เพราะว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ความว่า วะอินกุนนะอุลาติฮัมลิน ฟานฟิกูอะลัยฮินนะ ฮัตตายะฎะนะฮัมละฮุนนะ หากว่าหากว่าพวกนางเป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ ดังนั้นพวกเจ้าจงจ่ายค่าเลี้ยงดูแก่พวกนาง จนกว่านางจะคลอดบุตรออกมา แล้วก็คำพูดของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกเช่นกันในอีกอายะหนึ่งนะในซูเราะห์ตอลากอายะที่หกเช่นเดียวกันว่า อัสกินูฮุนนะมินฮัยซุสกันตุมมิวุจดิกุม แต่พวกเจ้าจงให้พวกนางอาศัยอยู่ ภายใต้ชายคาที่พวกเจ้าอยู่ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวกับฟาติมะห์ บินตุกัยส์ความว่า ลานะฟะกะตะละกิอิลลาอันตะกูนีฮามิลา เธอไม่มีสิทธิ์ใน ค่าเลี้ยงดูยกเว้นว่าถ้าเธอตั้งครรภ์ เพราะว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์นั้นอย่างไรเสียก็เป็นลูก ของผู้ชายที่หย่า ดังนั้นเขาจำเป็นจะต้อง จ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับเด็กคนนั้น และแน่นอนว่าเขาไม่สามารถที่จะจ่ายให้ค่าเลี้ยงดูให้กับเด็กคนนั้นได้ โดยตรง นอกจากว่าจะต้องผ่านผู้เป็นแม่ของนาง ท่านอิหม่ามมุวัฟฟักแล้วก็คนอื่นๆได้กล่าวว่า นี่คืออิจมะนี่คือมติของปวงปราชญ์ ลากินอิคตะลฟัลอุลามะอูฮะลินนะฟะกะแต่ว่านักวิชาการก็มีความเห็นแตกต่างกันนะครับในการให้เหตุผล การให้ค่าเลี้ยงดูกับผู้หญิงที่ถูกหย่าในสภาพที่ตนเองนั้นยังตั้งครรภ์อยู่ว่า เอ๊ะแล้วค่าเลี้ยงดูนี้เนี่ยที่ให้ไปนี้ มันเป็นค่าเลี้ยงดูของเด็ก ทารกคนนั้น หรือเป็นค่าเลี้ยงดูสำหรับ ผู้เป็นแม่ ซึ่งแน่นอนว่า สองทัศนะดังกล่าวนี้เนี่ยก็มี ประเด็นปลีกย่อยมากมายซึ่งได้ถูกกล่าวไว้ในตำรับตำราที่เกี่ยวข้องกับอุซูลุลฟิกและก็กออิดฟิกฮียะห์นะครับ และ สิทธิของค่า สิทธิของค่าเลี้ยงดูนั้นเนี่ย จะตก จากผู้เป็นสามี ก็คือทำให้ สามีนั้นไม่มีหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงดูผู้เป็นภรรยา ค่าเลี้ยงดูจะตกไปในด้วยกับสาเหตุต่างๆดังต่อไปนี้ ก็คืออันแรก ถ้าหากว่า นางนั้น กีดกันเขา มิให้มีโอกาสที่จะได้หาความสุขกับนาง ตรงนี้เนี่ยนะ เมื่อนั้น ค่าเลี้ยงดูนั้นก็จะตกจากสามีโดยปริยายเพราะว่าเป้าหมายของการสมรส ก็คือการที่สามีนั้นจะได้หาความสุขจากนาง อีกอันหนึ่งก็คือในกรณีที่นางนั้นฝ่าฝืน คำสั่งของเขา ในส่วนที่มันเป็น หน้าที่ของนางที่จะต้องปฏิบัติต่อเขา อย่างเช่น การที่นาง อิดออดนะไม่ยอมที่จะ ร่วมหลับนอนกับเขานะ หรือไม่ยอมที่จะโยกย้ายไปยัง ที่อยู่อาศัยอื่น ที่เหมาะกับนางนะ ที่เขาอยากให้นางนั้นได้โยกย้ายไปอยู่ด้วย หรือการที่นางนั้นออกจากบ้านของเขาโดยที่ไม่ได้รับการยินยอมได้รับการอนุญาตจากเขา ในกรณีต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะ การค่าจะค่านะฟะกอค่าเลี้ยงดูของผู้หญิงก็จะตกไปโดย ปริยายเพราะถือว่านางนั้นเป็นผู้ที่ฝ่าฝืน ผู้เป็นสามี และก็ไม่ยอมที่จะให้ความร่วมมือกับเขา ในการที่เขาจะหาความสุขจากนาง เพราะว่าค่าเลี้ยงดูก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกับการที่เขาจะได้หาความสุขจากนาง อีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้านางเดินทาง โดยเป้าหมายเพื่อสนองความต้องการของนางเป็นการส่วนตัว เมื่อนั้น ค่าเลี้ยงดูของเขาก็จะตกไปโดยปริยาย เพราะว่า เท่ากับนางนั้นได้ กีดกัน ผู้เป็นสามีไม่ให้ได้ประโยชน์จากนาง แล้วก็เป็นสาเหตุที่มาจากนางนางเป็นเหตุ เพราะฉะนั้นค่าเลี้ยงดูของนางก็จะตกไปโดยปริยาย ต่อไปในกรณีที่ ผู้เป็นภรรยาที่สามีตายจาก พอสามีตายจากปุ๊บเนี่ยนะครับ ทรัพย์สินของ เขา ก็จะตกเป็นมรดก ให้กับผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดก เมื่อนั้นเนี่ย นาง ก็จะไม่มีสิทธิ์ในมรดกดังกล่าวอีกต่อไป เพราะว่าทรัพย์สินนั้นได้ถูกโยกย้ายจากสามี ไปยังบรรดาทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกของเขาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่มีสาเหตุปัจจัย อันใดที่จำเป็นที่จะต้อง เอา ส่วนนั้นของเขามาจ่ายเป็นค่าเลี้ยงดูให้กับนาง เพราะฉะนั้นเมื่อนั้นเนี่ยนางก็จำเป็นจะต้องรับผิดชอบตัวเองเนี่ย หรือให้คนที่จำเป็นจะต้อง เอ่อเลี้ยงดูนางในบรรดาญาติใกล้ชิดนั้นได้ทำการ เลี้ยงดูนางต่อไปนะ อีกอันหนึ่งในกรณีที่ ผู้ที่สามีตายจากนั้นตั้งครรภ์ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้านางจะมีส่วน จาก มรดกของผู้เป็นสามีก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อในส่วนของ ที่นางเองนั้นมีสิทธิ์ที่พึงจะได้อยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของลูกในครรภ์ของนางนะครับ ต่อไปวะอิซะตฟะกะซาวจานอะลาดะฟิกีมะตินนะฟะกะติ เอาอิตฟะกะอะลาตะจีลิฮา เอาอะลาตะคีริฮามุดดะตันตวีละตันเอากะลีละตันญาซะซาลิก ต่อไปเป็นกรณีที่ถ้าสองฝ่ายก็คือระหว่างสามีภรรยานั้นได้ตกลงกัน ที่จะจ่าย ราคาค่างวดในการ เลี้ยงดู โดยได้ตกลงกันว่าจะจ่ายล่วงหน้า หรือจะจ่ายล่าช้าออกไปตามกำหนดกว่ากำหนดเดิม ไม่ว่าจะ มากมายหรือเล็กน้อยก็ตามก็คือไม่ว่าจะ ช้าหรือเร็วแค่ไหนก็ตาม อันนี้เป็นสิ่งที่อนุญาตให้กระทำได้เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายนะ แต่ถ้าหากว่า ทั้งทั้งสองนั้นเกิดมีความเห็นต่าง กัน เมื่อนั้นก็ ให้ทำการจ่ายนะฟะกอ แบบวันต่อวันก็แล้วกัน ถ้าหากว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าให้ค่าเลี้ยงดูนั้นเป็น เอ่อเป็นเมล็ด ข้าว ก็อนุญาตเช่นเดียวกัน เพราะว่า ถ้าหากว่ามันเกิดจากการเห็นพ้องต้องกันกัน ของทั้งสองฝ่าย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ สามารถที่จะกระทำกันได้ วะตะจิบุละฮัลกิสวะตุกุลลอามินมินอาวะลิแล้วก็ นางก็มีสิทธิ์ในเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์ ในแต่ละปีตั้งแต่ต้นปีเลยเนี่ย เพราะนั้น เขาก็จะต้อง จ่ายค่าเสื้อผ้าอาภรณ์ให้กับนางตลอดทั้งปี ส่วนกรณีที่ใครผู้ชายคนหนึ่งเกิด หาย จากภรรยาของเขาไป โดยที่มิได้ทิ้ง ค่าเลี้ยงดูไว้ให้ หรือ เขาไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนก็ยังอยู่ หัวโดอยู่นะ แต่ไม่ยอมที่จะจ่ายค่าเลี้ยงดู ให้กับนาง ในกรณีนี้เนี่ยก็จำเป็นที่ ผู้ที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยก็จะต้องบังคับเขาให้จ่าย แบบ ทบต้น รวมรวมถึง ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาด้วย เพราะว่าอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิทธิของผู้เป็นภริยานะ ไม่ว่าจะผู้ชายนั้นจะมีฐานะร่ำรวยหรือยากจนก็ตาม เพราะฉะนั้นสิทธิของนางจะไม่ตกไปด้วยกับวันเวลาที่ผ่านไปนะ แล้วเวลาที่จำเป็น ที่ จะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับผู้เป็นภรรยานั้นเริ่มต้น ตั้งแต่ ตอนที่นางนั้นได้มอบตัวของนางให้กับเขา แล้วถ้าหากว่า เขา เป็นคนที่ ตนีทีเหนียวหรือมีความ ยากลำบากนะในเรื่อง ตนีทีเหนียวก็คือไม่ยอมที่จะจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับ ผู้เป็นภรรยา เมื่อนั้นเนี่ยนางมีสิทธิ์ที่จะขอ ฟัส ขอ ยกเลิกการนิกะห์นั้นได้ เพราะหะดีษของท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะ ที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่มีความสามารถที่จะจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับ ภรรยาของเขาได้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอะไรครับยูฟัรรอกูบัยนะฮูมาในกรณีนี้เนี่ยให้ แยก จับทั้งสองนั้นแยกจากกัน บันทึกโดยท่านอิหม่ามดารอกุตนี แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ คำพูดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกว่าฟะอิมซากุนบิมะอรูฟินเอาตัสรีฮุนบิอิห์ซาน ดังนั้นจง รักษา นางไว้แต่โดยดีหรือแยกทางกันแต่โดยดีเนี่ยอยู่ในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่สองร้อยยี่สิบเก้า เพราะว่าการที่ ยังคงอยู่ด้วยกัน แต่ว่าไม่ยอมที่จะจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ อันนี้ไม่ถือว่าเป็นการรักษานางไว้แต่โดยดีเนี่ย ถ้าหากว่านะอีกกรณีหนึ่งก็คือในกรณีที่สามีที่มีความ ร่ำรวย ได้หายไปหายตัวไป แล้วก็ไม่ยอมทิ้งค่าเลี้ยงดูให้กับภรรยาของเขา แล้วก็ สำหรับนางเองเนี่ยก็มีความลำบาก ในการที่ จะเอาทรัพย์สินของเขานั้นมาบางส่วนของทรัพย์สินของเขานั้นมาได้ หรือจะเที่ยว หยิบยืม โดยในนามของผู้เป็นสามี เมื่อนั้นเนี่ย ผู้ที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ย ก็ มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกนะ การนิกาห์นั้นได้นะ และถ้าหากว่านางนั้นเกิดมีความสามารถ ที่จะ เข้าถึง ทรัพย์สินของผู้เป็นสามี แล้วก็สามารถที่จะ เอา ส่วนนั้นของทรัพย์สินของมาสามีมาได้ ในปริมาณที่เพียงพอกับความ อะไรจำเป็นของนาง ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะกระทำได้เพราะว่านางมีมีสิทธิ์ที่จะกระทำได้เพราะว่ามีหะดีษอยู่ในซอฮีฮัยนี่ ซอฮีทั้งสองเล่มก็คือซอฮีของอิหม่ามบุคอรี แล้วก็ซอฮีของท่านอิหม่ามมุสลิมว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวกับ ฮินด์ ภรรยาของอบูซุฟยานว่า คุดีมายักฟีกิวะวะลาดะกิบิลมะรูฟเธอจงเอา ในสิ่งที่มันพอเพียงแก่เธอแล้วก็ลูกๆของเธอโดยชอบธรรมเถิด บันทึกโดยท่านอิหม่าม บุคอรีแล้วก็ท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ย ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดกับฮินแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่า ฮินนั้นได้มาปรารภนะครับ แล้วก็ได้มาอดควร ความตนีทีเหนียวของผู้เป็นสามีของนาง ให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังนะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลย ออกความเห็น ให้นะแล้วก็แนะนำทางออกให้ ดังที่กล่าวมานี้นะก็คือให้นางนั้น เอ่อเรียกว่าอะไร ให้นางนั้น ยักยอกนะ ทรัพย์สินของ สามีของนางได้ในปริมาณที่โดยชอบธรรมนะ ก็คือไม่ใช่ในปริมาณที่มันเกินกว่าความจำเป็นของนางนะแล้วก็ลูกๆของนางนะ